ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เอง ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย ธรรมบรรยายในวันนี้จะได้พูดถึงในเรื่องของการให้ ธรรมดาทุกคนที่เกิดมาในโลกนี้ย่อมมีความเกี่ยวเนื่องกับคนอื่น เริ่มต้นตั้งแต่พ่อแม่ผู้ให้กำเนิด พี่น้องญาติสนิทมิตรสหาย ตลอดถึงคนที่ห่างไกล ถึงแม้ไม่ใช่ญาติมิตร ก็จำเป็นต้องมีกิจที่จะพึงทำเกี่ยวเนื่องกันอยู่ตลอดเวลา เพราะในสังคมที่อยู่รวมกันนี้จำเป็นที่จะต้องมีการช่วยเหลือเกื้อกูลเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน ดังนั้นการแสดงออกซึ่งน้ำจิตน้ำใจไมตรีอันดีงาม โดยมีวัตถุสิ่งของเป็นสิ่งประกอบ ท่านเรียกว่าทาน ทานหมายถึงการให้ การให้คือการแบ่งปันสิ่งของของตนแก่ผู้อื่นด้วยปัจจัยสี่ คืออาหาร เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัย และยารักษาโรค การให้สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นมงคล เพราะ 1. เป็นเหตุแห่งความสุข 2. เป็นรากเหง้าแห่งสมบัติทุกอย่าง 3. เป็นที่ตั้งแห่งโภคทรัพย์ทั้งหมด 4. เป็นเครื่องป้องกันภัยต่างๆ 5. เป็นที่พึ่งพิงอาศัยของเหล่าสัตว์ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า การให้ปันสิ่งของนับเป็นกิจเบื้องต้นที่ควรทำ แม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อทรงบำเพ็ญบารมีในสมัยเป็นพระโพธิสัตว์ ก็ทรงบำเพ็ญทานคือการให้เป็นประการแรก สำหรับการให้นั้นไม่ควรให้ของที่ไม่ดี ควรเลือกของที่ตนชอบใจให้ ให้ของที่ดีประณีต ดีกว่าของที่ตนใช้ตนมี ผลที่เกิดจากการให้สิ่งของที่ดีนั้น ย่อมเป็นไปตามเหตุคือของที่ให้นั้น เมื่อให้ของที่ถูกใจทั้งผู้ให้และผู้รับ ย่อมจะได้รับของที่ถูกใจนั้นตอบแทน สมดังพระพุทธภาษิตที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ผู้ให้ของที่พอใจ ย่อมได้รับผลที่พอใจ ผู้ให้ของที่เลิศ ย่อมได้รับผลที่เลิศตอบ ผู้ให้ของที่ดี ย่อมได้รับผลที่ดี และผู้ให้ของที่ดีที่สุด ย่อมเข้าถึงฐานะที่ดีที่สุด ประเภทของการให้ทานนั้นจำแนกออกเป็นสองประการ คือ 1. อามิสทาน การให้สิ่งของที่ทำให้เกิดความสุขแก่ผู้รับ เช่น ให้สิ่งของบริโภคใช้สอยต่างๆ 2. ธรรมทาน การให้วิชาความรู้อันไม่มีโทษ ด้วยน้ำใจอันบริสุทธิ์ เช่น ให้ศิลปวิทยา ให้คุณธรรม ให้ธรรมะเป็นเครื่องปรุงแต่งจิตใจให้บริสุทธิ์ และความประพฤติให้เรียบร้อยดีงาม สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแสดงอานิสงส์ของการให้ไว้5ประการด้วยกัน คือ 1. ผู้ให้ย่อมเป็นที่รักที่ชอบใจของหมู่ชน 2. สัตบุรุษคนดีย่อมคบหาสมาคมผู้ให้นั้น 3. ชื่อเสียงอันดีของผู้ให้ย่อมขจรกระจายไป 4. ผู้ให้ย่อมเป็นผู้แกล้วกล้าอาถรรพ์ในที่ชุมชน 5. ผู้ให้ย่อมเป็นผู้มีสติไม่หลงเมื่อสิ้นชีวิตแล้วย่อมเป็นผู้ไปสู่สุคติภูมิ เพราะฉะนั้นท่านสาธุชนทั้งหลาย คนผู้ให้ทานย่อมได้ชื่อว่าสั่งสมคุณงามความดีให้เกิดมีขึ้นแก่ตน แม้ว่าทรัพย์สมบัติจะหมดไปบ้าง แต่ก็หมดไปในทางที่ชอบที่ควร บุญกุศลคุณงามความดีต่างๆ ย่อมเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้น ในทุกๆครั้งที่ได้ให้ ดังมีภาษิตรับรองไว้ว่า บุญกุศลคุณงามความดี ย่อมเจริญแก่ผู้ให้ ฉะนั้นแล